รูปพรหมสี่สั้นสิบหกสั้นจะไปเอาหมด ใจไม่มีโรคเหลือแต่รู้พูดภาษาว่าเรา เราว่ามีโรคก็ได้ว่ารักษาโรคใจก็ได้ต้องรักษาเอง ร่างกายนี้ต้องอาศัยผู้อื่นหมออื่นพวกหมอช่วยด้วยคนช่วยหมอรักษาไปก็ทิ้งทุกคนหมดเลย อันนี้เขาบอกวิธีให้ไปรักษาเลยง่ายๆมันจะไปทำโทษห้าไม่ไปเราอดได้นะใจจะเป็นศีลห้าข้อมันเป็นโทษหลุมนรกทั้งหมดเลยข้อที่ห้ายิ่งเอาใหญ่เลยตกนรกเราอดได้แล้วเรามีปัญญาจะเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์เป็นมนุษย์ก็มาทุกข์มายากอยู่ในปัจจุบันอยู่ปัจจุบันก็ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองตายก็เป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์ มานี่หัดอยู่ง่ายๆผมนู้นมัน หยุดนึกพุทโธพุทโธเข้าหมดใจเป็นเทวดาเลยเพลิดเพลินอยู่ตรงนี้นะไม่มีทุกข์มียาอายุคือยืนนานจิตใจเป็นเทวดาร่างกายก็อยู่สบายเด้ตายก็ไปเป็นเทวดาอยู่ตรงนั้นพูดภาษาง่ายก็สมมติใจมันเป็นได้ป่ะเนี่ยอยู่ตรงนั้นหรืออยู่กับความว่างความเย็นเขารูปประพรมสี่สั้น ไม่เกิดอีกหมดเรื่องหมด ไม่เกิดก็หยุดไม่คิดตรงนู้นหมด คิดก็ยังเป็นหยุดจะมาเป็นมันต้องสอนเอาเล่นกูเล่นนึงเลยเมื่อร่างกายเดินไปเห็นรถหลบเลยใครจะกระโดดไปหารถหมดรถเขาก็วิ่งอยู่ตามถนนอยู่แล้วอันนี้ก็เหมือนกันเราไปเองเลยนี่เราไปหาเนี่ยไปรู้จักปล่อยเป็นไปไกลกลับคืนยากเลย มันที่ไปอยู่ไหนไม่รู้ใจมันเป็นเปรตหรือเป็นสัตว์เป็นเปรตมันเอาคืนมายากเลยเดือด มาเป็นคนอย่างพวกเรานี่ก็ไม่ใช่ของง่ายวันนี้เราปล่อยให้มันไปผู้ครูบาอาจารย์ให้รักษาอยู่ตลอดพูดภาษาก่อนจะคิดต้องพิจารณาเสียก่อนอย่าคิดไปทางไม่ดีอย่าไปคิดร่างกายต้องเห็นด้วยตาเสียก่อนอาหารก็ต้องดูที่อยู่ที่นอนก็เหมือนกันถ้าไม่เห็นมนุษย์บอกวิธีให้ว่าพระพุทธธรรมคนไม่เข้าใจบอกวิธีรักษาใจคือเราสมมติว่าใจว่าเราก็ได้มันเป็นนามธรรมไม่มีตัวตนเหลือแต่รู้อยู่ตรงนั้นนะบัดนี้เรารู้จักอยู่ตรงนั้นเรารักษาร่างกายเป็นบัดนี้บอกวิธีให้เขาว่าพุทธธรรมคนไม่เข้าใจดิบอกวิธีรักษาสมมุติว่าใจว่าเราก็ได้สมมุติซื่อเฉยๆดอกเขาเขาสมมุติมันไม่มีตัวตนอยู่ตรงนี้นะเราโน้เราคิดโกรธขึ้นมาก็ทุกข์เครียดขึ้นมาก็ทุกข์นึกพุทโธพุทโธลองดู หยุดไม่คิดลองดูเลือกเอาหยุดเหลือแต่รู้พุทโธไปยัง พอเราหยุดได้พุทโธ อยู่ตรงนี้ไม่ต้องว่าต่อไปพุทโธก็ไม่ต้องเอา คิดไปทางที่ดี กลับมาที่เดิมเป็น เหมือนร่างกายนี่ออกจากบ้านไปทำการทำงานกลับมาที่นอนเป็นพวกเรานะบางที่นอนก็มีห้องแอร์ห้องพัดลมกันอยู่ทุกวันนี่สร้างที่นอนกลับเป็นต้องไปทำการทำงานเอาเงินมารักษามันกลับเป็นอันนี้ใจเรากลับไม่เป็นเดี๋ยวนี้ยังไม่ไปอยู่ไหนบ่ดิบางทีก็อยู่นรกบางทีก็ไปเป็นเปรตอยู่ไหนบ่ดิเป็นสัตว์เป็นคนหนวกตาบอดเขาทำอะไรไม่ทำเหมือนเขาเนี่ยอยากเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์ก็เว้นโทษห้าเมื่อกี้นี้เขาว่าไม่ใช่ศีลเนี่ยเป็นโทษเป็นโทษของใจ ไม่ใช่เหมือนโทษของร่างกายจับไฟก็เจ็บยุงกับก็ปวดหาที่หลบมันสร้างห้องพัดลมห้องแอร์เข้าไปอันนี้หาที่อยู่ของใจบัดนี้ มาอยู่ในร่างกายก็ก้อนโลกก้อนทุกข์ก้อนขี้บัดนี้ หาจะไปอยู่กับมันอยู่กับคุณพระพุทธเจ้าสองคำนึกพุทโธพุทโธไปไหนไม่มีเวรมีภัยอยู่ตรงนั้นร่างกายนี้ทำการทำงาน ทำงานเพื่อมารักษามันรักษาใจเป็นเป็นหมดเลยรักษาร่างกายก็เป็นการงานก็เป็นบางคนทุกวันรักษาร่างกายใจบ่เป็นบางคนมีเสื้อดำเสื้อแดงกันฆ่ากันบางนู้น เขามีความรู้ทางโลกสูงอยู่บางนู้นไปฆ่าผลได้รับบางนู้นเวลาเขาได้บางนู้นเวลาไฟมากบางนู้นทำไปต้องได้เด้ไม่รู้ประจักษ์บางนู้นคนทุกวันใจมันเป็นจำนองนั้นใจใจไม่ได้เป็นคนถ้าเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์ก็รู้จักเด้รู้จักพระพุทธอุดมสมบูรณ์รู้จัก ช่วยเหลือกันอันนี้ก็เหมือนกันมารักษาได้วันนี้เราอยากอยากเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์ก็เว้นโทษห้านะเสียมันจะไปทำโทษห้าไม่ไปมันจะเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์เหรอปัจจุบันทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ดีตรงนั้นถ้าใจเป็นเทวดายิ่งดีทำมาค้าขายยิ่งเจริญรุ่งเรืองดีตายก็เป็นเทวดาได้เพียงนึกพุทโธพุทโธไปไหนไม่มีเวรมีภัยได้แต่ใจเป็นพระโอ้ไม่ใช่ของง่ายไม่ใช่ของง่ายนะนึกน้อมอะไรอย่างได้อย่างใจว่าบุญก็ได้บางทางโลกเขาว่าฤทธิ์ ฤทธิ์ก็ได้บุญบุญช่วย บุญเท่าไรได้เท่านั้นแหละ ถ้าเรานึกพุทโธพุทโธได้นานก็บุญช่วยเลยเทวดาช่วยถ้าเราหยุดได้บุญมันช่วยได้บุญมันเต็มเลยถึงคุณพระรัตนตรัยก็ว่าไอ้ช่วยแท้จริงบุญบุญเจ้าของช่วยเจ้าของนะบุญเท่าไรได้เท่านั้นเขาว่าบุญใจเป็นบุญเด้พูดภาษาบ้านเราแต่ทางโลกเขาว่าไม่ฤทธิ์เด็กก็ได้บางทีครูบาอาจารย์ไม่ได้แท้จริงบุญเนี่ยพูดภาษาบ้านเราบุญมันเต็มใจได้อะไรเต็มใจคิดอะไรได้เขาบุญเต็มใจก็หยุดนิ่งบุญเต็มเลยเหมือนความรู้ทางโลกมีความรู้โลกทำได้หมดทุกอย่างหมดนู้น อ่าได้เงินหลายดีบอกนู้นเขาจึงเรียนสาขาสาขาโน่นสาขานี่เรียนความรู้มาทำงานทำงานเอาเงินอันนี้ก็เหมือนการบุญพูดภาษาตามบ้านเราน่ะถ้าทางโลกวลิตก็ได้อาจารย์คุณพระรัตนตรัยถึงแบบไหนเขาไม่รู้ได้ถึงจริงๆถ้าเราไม่ถึงจริงๆเรานึกพุทโธพุทโธยังไม่ถึงจริงๆถ้าเราหยุดนิ่งถึงคุณพระรัตนตรัยจริงๆเดี๋ยวบุญมันเต็มเลยอยู่ตรงนั้นไม่ใช่อ้อนวอนบวงสรวงเฉยๆได้ คนอ้อนวอนสวงเฉยไม่ไม่ถูกได้อ้อนวอนมันไม่ได้ได้บางร่างบางอาหารบางร่างกายนู้เอาอาหารมาตั้งต่อหน้าบรรยายโอ้ยให้อิ่มไม่อิ่มได้กินเลยนอนก็เหมือนกันนอนเอ่ยน้องๆอันนี้คนคนไม่เข้าใจดีเอาสาระที่อยู่บุนู้เรานึกพุทโธพุทโธขึ้นมาหยุดนิ่งบุญเต็มถึงพุทธนั้นนายใจเด็ดเป็นแก้วสารพัดนึกแท้จริงบุญช่วยนะพูดภาษาบ้านเราเราคิดไปทางทุกบาปเลยไม่มีคุณไม่มีอะไรช่วยบาปช่วยดิตกนรกเลยไม่ไม่ได้เลยอยากดีมันก็ไม่ดีเพิ่นจึงให้ละให้ละ ละก็จิตเหมือนร่างกายละสิ่งโน้นสิ่งนี้หนีจากอันตรายใจเราก็เหมือนกันเอาเข้ามาเอาใจเราเข้ามาเรื่อยๆพูดภาษาบ้านเราอันนี้ใจเราคิดอยู่ตรงนี้แหละ มันไปไปไปหาเกิดวันนี้เอาพิธีเอาเข้ามาเหมือนร่างกายที่พูดเราไปทำการเงินเข้ามาที่นอนเป็นยังถึงไม่เข้ามาไม่เข้ามาในร่างกายก็ว่าเจ็บว่าปวดว่าเมื่อยหิวจึงพิจารณาเข้ามาอยู่กับพุทโธพุทโธอยู่ตรงนั้นมันก็ดีขึ้นมา เข้ามาอยู่ร่างกายก็ไม่เจ็บว่าปวดว่าเมื่อยว่าหิวหรือว่าอยู่กับความว่างความเย็นเข้ามาหยุดนิ่งอยู่แต่ใจเหลือแต่รู้หรือทำใจเป็นกลางพ้นทุกข์ก็ได้ใจเราอยู่ตรงนี้ว่าใจก็ได้ว่าเราก็ได้สมมุติซื่อเฉยๆอันหัวใจมันทำงานของร่างกายดอกอันนี้เราคิดว่าร่างกายเป็นเราพุทธเจ้าว่าไม่ใช่เราดิมาใส่เขาอยู่อยู่ตรงนั้นถ้าเราก็บอกได้ดิมันบอกบ่ได้มาบอกสอนเจ้าของมามาสอนเจ้าของธรรมดาโลกนี่เขาเป็นอยู่อย่างนั้นเราออกมาเราโชคโชคดีมาอยู่ในคนเมื่ออยู่ในคนอวัยวะสมบูรณ์คนหูหนวกตาบอดก็มีไปอยู่ในสัตว์เป็นไงส่วนเปรตนรกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาเด้สวรรค์ก็เหมือนกันต้องรู้พระพุทธเจ้าท่านจะรู้หมดที่โน่นเป็นอย่างนั้นที่นี่เป็นอย่างนี้พวกเราเห็นแต่สัตว์เดรัจฉานรู้จักวิธีเราไปรักษาด้วยหมด เหมือนเราก็พวกเรานี่รักษาร่างกายเป็นทำการทำงานก็มาเลยมารักษาร่างกายเปลี่ยนจากเงินเป็นเสื้อผ้าจะอยู่อาศัยอาหารทุกวันนี่ต้องเมื่อต้องยานพาหนะสมัยก่อนไม่มีรถมีเรือเดินเอาเราจำเป็นอยู่ตรงนั้นยิ่งรักษายิ่งทุกข์ยิ่งยากเขาทุกวันผลสุดท้ายก็ทิ้งบัด ทิ้งแล้วปัญหาไปไหนบัด เราเผลอไปตกนรกจะทำไงไปเป็นเปรตอยู่เป็นเปรตเป็นสัตว์ผลมากมายหลายอย่างเป็นคนหัวหนักตาบอดก็มีมาเป็นคนเราอย่างพวกเรานี่ก็มาทุกข์มายากบนโรคภัยไข้เจ็บก็ยิ่งมากยิ่งหลายหมดทุกวันนี่ยิ่งลำบากไม่ใช่ของง่ายถ้าไปเป็นเทวดาก็ยังดี แต่เป็นเทวดาหมดบุญมาเกิดเป็นคนทำบาปยังตกนรกไกลหมดบุญเป็นดีบางนู้นเรานึกพุทโธพุทโธคิดไปทั้งทุกข์ทั้งยากกับทุกข์เนี่ยยังหัดไปอยู่กับความว่างความเย็นต้องดูรูปผมยังเลื่อนขึ้นไปหยุดไม่คิดตรงนี้มีอะไรบ้างนี่ไม่มีอะไรหยุดไม่คิดจิตสงบเป็นสุขไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นอยู่แต่ใจล้วนๆพูดภาษาบนเราคือไม่เกิดอีกพูดภาษาบนเราแต่พูดภาษาง่ายๆคือไม่คิดเนี่ยพูดภาษาเลยอยู่ตรงนั้นบางนู้นเราคิดว่าเจ็บก็เจ็บ ถามมนุษย์ร่างกายมันเจ็บไหม มันไม่ได้ว่าอะไรดีเราคิดไม่เป็นเพิ่นจึงพิจารณาสอนพระพุทธเจ้าสอนว่าว่ามันไตรลักษณ์นั่นบ่เที่ยงเป็นทุกข์บอกบ่ได้ บอกเขาบ่ได้จึงรักษาบอกสอนเจ้าของธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นอยู่อย่างนั้นเหรอเขาไม่ได้สุขได้ทุกข์สุขทุกข์เราเป็นผู้คิดมามาสอนเจ้าของมา คิดคิดไปทางที่ดี บอกว่า ส่วนมากถ้านึกพุทโธบ่ได้คิดไปทางที่ดีเรื่องไม่ดีจะไปคิด มันจะโกรธขึ้นมาไม่คิดมันจะคิดว่าเจ็บปวดไม่คิดคิดไปทางที่ดีเจ้าก่อนเนื้อสอนเจ้าของโอ้ธรรมดาเขาเป็นอย่างนั้นบัดนี้เราขึ้นมาแล้วบัดนี้หางานให้มันทำลองดูนึกพุทโธ พุทโธเข้ามาต่อไปพุทโธก็บอกเอา คิดไปทางที่ดีหยุดปั๊บเลยเข้ามาหยุดนิ่งอยู่เฉยๆเหลือแต่รู้เลยบ่ทุกข์ไม่ยากในตรงนั้นเรื่องทุกข์เรื่องยากอย่าไปคิดเลยบัดนี้ ถามคนนู้นเขาไม่ได้สุขได้ทุกข์ได้ร่างกายบ้านช่องเงินทองสิ่งของก็ไม่ได้สุขได้ทุกข์ได้อินฟ้าอากาศเราเป็นคนคิดเองเลย ใจก็ได้ว่าเราก็ได้ว่าใจก็ได้ร่างกายก็มายืมเขาอยู่ เราสร้างมาแบบไหนรับแบบนั้นเราเนาะ ร่างกายนี้นี่มีแต่โรคมีแต่ไฟเชื้อโรคก็ทำมาหากินอยู่ร่างกายผู้หญิงยิ่งโรคหลายอยู่ตรงนั้นโอ้เรามาอยู่ในก้อนโลกก้อนทุกข์ก้อนขี้อย่าไปอยู่กับมันเลยอยู่กับคุณพระพุทธเจ้าสองคำนึกพุทโธพุทโธเข้ามาเลยต่อไปเข้ามาหยุดนิ่งเหลือแต่รู้อยู่แต่เราพูดภาษาบ้านเรานะพูดภาษาบอกวิธีง่ายๆเราว่าบอกวิธีรักษาใจคือเราอยู่ตรงนั้นนะเขาพุทธธรรมคนไม่เข้าใจทุกวันนี่ครูบาอาจารย์ท่านท่านสอนพระพุทธเจ้าสอนท่านสอนได้ท่านไปเจออยู่ในร่มโพธิ์นะอยู่ตรงนั้นที่ที่ไม่เกิดอีกท่านเกิดในตระกูลสูงท่านพิจารณาได้ทุกข์เพราะความเกิด จึงหาที่ไม่เกิดไป ศึกษาอยู่ไปอดทนไปทรมานไปตอนตอนจะได้จริงๆไปใต้ต้นโพนะบนนู้นอันเถิดที่ไม่ตายไม่เกิดพอพิจารณาสุดท้ายเลยยกสุดท้ายแม่มวยยกสุดท้ายพิจารณาจะเลิกแล้วพระพุทธเจ้า เคยพิจารณา กลัวตายเลย ทุกข์เพราะตายที่ไหนท่านก็พิจารณาเรื่องตายเลยโอ้ความตายอยู่ที่ลมหายใจลมออกไปพอเข้ามาก็ตายออกไปไม่เข้ามาก็ตายท่านก็พิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนี่ยหาวิธีหลบอยู่ พอท่านได้จังหวะเลยใครเป็นผู้ว่าตาย โอ้เราคิดขึ้นมาหยุดปั๊บโอ้พุทโธอยู่ตรงนี้แหละเพิ่นตรัสรู้ตรงนั้นแหละอยู่เป็นผู้ไม่ตายไม่เกิดอีกก็สมมติว่านิพพานแพทไปได้ตรงนั้นแหละตรงนั้นเราไว้กับความตายก็ตายไว้ความเจ็บก็เจ็บไว้กับความเมื่อยก็เมื่อยก็ไว้กับความหิวก็หิวนี่ไว้กับพุทโธพุทโธยังดีดิ หรืออยู่กับความว่างความเย็นยังดีอยู่ตรงนั้นวันนี้หยุดไม่คิดตรงนี้ สอนเจ้าของหัดเอาได้บ่เนี่ยไม่ใช่ของง่ายเลยเพราะเราเคยคิด เรื่องหยุดนี่ไม่ใช่ของง่ายร่างกายหยุดเป็นหมดกินก็รู้จักหยุดอิ่มนะให้กินอีกก็บ่กิน นอนก็เหมือนกันให้นอนตลอดก็บ่นอนอันนี้หัดบอกวิธีครูบาอาจารย์ท่านทำได้แบบนั้นแหละพระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่อ้อนวอนบวงสรวงลักษณะที่อยู่แล้วตรงนั้นพระพุทธเจ้าท่านดีอยู่ตรงนั้นถึงอยู่ตรงนั้นใครทำก็ได้เหมือนกับเงินทางโลกเงินนี่เป็นของกลางๆใครหาก็ได้ใครหาเป็นก็ได้บุญนี่ยิ่งง่ายกว่านั้นอยู่ในป่าในดงอยู่ในไหนก็ได้อยู่ตรงนั้นหาเป็นบุญเพียงนึกพุทโธพุทโธก็เป็นบุญขึ้นมาเลยหยุดนิ่งบุญเต็มหยุดไม่คิดบุญมันเต็ม อยู่ตรงนั้นว่าเงินทุกวันนี้เขาหาได้ ต้องทำทำทำงานเนี่ย อันนี้เราก็มาหัดอดเด่นงานของใจมาหัดอด นึกอดเป็นโทษห้าเป็นฆราวาสเวทโทษแปดก็ได้สิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดใจจะคิดไปทางทุกข์ทางยากอดเข้ามาวะดิ อดเข้ามานึกพุทโธพุทโธเข้ามาอดหยุด งานใหญ่มันแล้วมันเสร็จดีมันแง่มันเงินกันทางกรุงเทพเนี่ยเขาสร้างตึกทั้งล่างหลังใหญ่ๆ มันเสร็จก็ได้เงินหลายดิเขาทำเป็นบ่รู้เขาอาศัยทำเป็นเอาของมารวมกันเข้า หลายสิ่งหลายอย่างอันนี้ก็เหมือนกันก็ว่าศีลสมาธิปัญญาบ่ได้เอาเป็นเครื่องมือ รวมใจเราเข้ามาเหมือนทางเขาสร้างโน่นสร้างนี่บ่รู้เอาบนมันแล้วมันเสร็จเขาสร้าง ที่ห้องประชุมนี่ก็เหมือนกันเนี่ยเอามาแล้วมันเสร็จใจเราก็เหมือนกันใจจงรวมเข้ามา รวมเข้ามาเป็นหนึ่งอย่าให้มันไปนรกก็ไปไปสัตว์ก็บ่ไปเปรตก็บ่เอาสัตว์คนก็บ่เอาเทวดาก็บ่เอาบ่เลย ผมก็เอารูปผมเอาเข้ามาอยู่ในใจเหลือแต่รู้รวมเข้ามาเป็นหนึ่งแต่มันแล้วมันสำเร็จเขา อันนี้ทางโลกเขาว่ามันแล้วมันเสร็จก็ได้เงินเลยเขาสร้างโน่นสร้างนี่ขึ้นมาทุกวันเลยมีเครื่องทุ่นแรงหลายอย่างอันนี้ก็เหมือนกันศีลสมาธิวิปัสสนาเขาเขาไม่ได้เอาดิเหมือนทางโลกเลยเรียนความรู้มาอย่างที่อธิบายเลยเรียนความรู้จิต จบปริญญาเอกแล้วไม่ไปทำงานจะได้เงินบ่ ต้องไปทำงานทำงานเอาเงินอีกบ่เปลี่ยนจากเงินอีกมารักษาร่างกายอันนี้ว่าบุญ มารักษาใจเป็นบุญพอเรารู้จักวิธีแล้วก็มารักษา มารักษาก็หัดเว้นโทษนะห้าข้อสำคัญมันจะไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกรรมไปไปไม่ไปมันจะคิดไปทำทุกข์ทางยากไม่คิดสก่อนสนะที่อยู่นึกพุทโธพุทโธไว้สก่อนสนะที่อยู่นะอ่ามันคิดว่าเจ็บก็จะไปคิดเอาอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธสก่อนยังดีจะได้เราตรงนั้นเปลี่ยนความคิดใหม่เราคิดไม่เป็น เราเราคิดว่าเจ็บว่าปวดว่าเมื่อหิวถามคนนู้นเขาบอกว่าอะไรพระพุทธเจ้าสามจังหวัดสามจังหวัดคีเป็นเที่ยงไหมไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไหมบอกไม่ได้บอกสอนเจ้าของเราจึงรักษามันร่างกายโลกนี้บอกอะไร